สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมหมอกิต Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเจอกันวันนี้นะครับหลังจากที่เราทำดวงชะตาของคนที่เกิดในวันทั้งเจ็ดผ่านพ้นไปคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาของคนที่เกิดในราศีต่างๆนะครับทั้งหมดสิบสองราศีแต่คลิปนี้จะเป็นราศีที่หนึ่งนะครับเป็นราศีแรกก่อนนะครับเราเปิดตัวกันด้วยราศีมังกรนะครับอันนี้จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ห้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวคู่มิตรทิศนำโชคเลขมงคลรวมถึงวันที่เวลาและสถานที่นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันในส่วนของคนที่เกิดในราศีมังกรฝากไว้นิดนึงก่อนนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวตัวตัว Exclusive ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับในคลิปนี้เรียนกันไว้นิดหนึ่งเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่คนที่เกิดอยู่ในลัคนาสถิตที่ราศีมังกรก็แวะเข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าในบางครั้งเราก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะครับมาเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปสิ้นสุดที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับเรื่องราวการงานคนราศีมังกรโดดเด่นกับท่านที่ทำธุรกิจประเภททองเครื่องประดับจิวเวลรี่ร้านเพชรนะครับรวมถึงใครที่ทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวโรงแรมหรืออาหารการกินถือว่าโดดเด่นอีกหนึ่งอาชีพที่จะต้องบอกว่าไม่แพ้กันก็คือค้าของเก่ารับซื้อของเก่างานซ่อมสร้างเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์งานซ่อมรถซ่อมราต่างๆเหล่านี้ถือว่าไปได้สวยแต่คนที่เกิดในราศีมังกรถ้ามองเรื่องของการงานผมมองว่าในรอบปักนี้ไม่ใช่เวลาดีในการที่จะลงทุนเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เรามีอยู่แล้วไม่ว่าคุณกำลังอยากจะทำธุรกิจอะไรก็ตามในช่วงนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เพียงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอาง่ายๆว่าหลังสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้แล้วค่อยเริ่มต้นคิดในการที่จะลงทุนเพิ่มเติมในกรณีถ้าอยากจะลงทุนนะครับสำหรับพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปในกรณีที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายงานผมต้องเรียนเลยว่าถ้าไม่ได้อยู่ในส่วนของงานบริการงานโรงแรมหรือว่าเป็นเชฟหรือว่าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการงานท่องเที่ยวต่างๆคนราศีมังกรไม่ควรเปลี่ยนงานโดยประการทั้งปวงด้วยเพราะว่าหากแม้นคุณเปลี่ยนงานไปก็มีโอกาสที่คุณจะตกงานยาวนานหรือบางครั้งเวลาที่เราเปลี่ยนงานย้ายงานก่อนที่จะได้งานใหม่โอกาสที่เราจะมีงานทำถือเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะฉะนั้นควรที่จะอดทนอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะครับในเรื่องของการงานภาพรวมๆถือว่าเด่นกับคนที่อยู่ในร้านเครื่องประดับจิวเวลรี่ร้านอาหารเครื่องดื่มรวมถึงร้านซ่อมรถ ร้านค้าของเก่าหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มงานบริการด้านการโรงแรมเหล่านี้ถือว่าไปได้แต่คนที่ทำงานประจำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่ควรจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงาน คนราศีมังกรในรอบปักนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นจากการเดินทาง ระมัดระวังเรื่องราวของความรักระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับบางครั้งคนที่เกิดราศีมังกรหลายท่านอาจจะกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับบริเวณดวงตาบริเวณศีรษะบริเวณบั้นเอวบริเวณสันหลังหรืออาจจะมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลผ่าตรงผ่าตัดรวมถึงเกี่ยวกับของเหลวในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของเลือดเรื่องของอ่าพวกความดันต่างๆคนราศีมังกรพึงต้องระมัดระวังเรื่องตรงนี้ด้วยถ้ามองในเรื่องความรักคนราศีมังกรดวงแม้จะมีเกณฑ์หย่าร้างแต่ก็ไม่ได้หย่าร้างกันแบบเด็ดขาดยังคงไปมาหาสู่แม้จะมีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่นั่นแสดงว่าดวงความรักยังตัดกันไม่ขาดใครที่ยังเป็นโสดอยู่มีเกณฑ์จะได้เจอคนรักที่ถูกใจแต่ในบางครั้งควรจะต้องรอดูให้ดีๆว่าคนที่เราคบคนที่เราจีบเขามีคนอื่นอยู่ด้วยหรือไม่อย่างไรเพราะดวงความรักคนราศีมังกรในรอบแบบนี้แม้จะเจอคนรักที่ถูกใจแต่สิ่งที่ตามมาทีหลังมักจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจเพราะฉะนั้นพึงระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องความรักอันนี้จะเป็นอุปสรรคปัญหาของคนที่เกิดในราศีมังกรแต่ข้อดีคนราศีมังกรในรอบแบบนี้คือใครที่กำลังแพลนหรืออยากจะทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง พอหลังจากช่วงวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาที่ดาวเสาร์มันมีการเปลี่ยนตัวโคจรย้ายออกจากราศีเดิม ส่งผลทำให้คนราศีมังกรมีทิศทางของการงานและการเงินอยู่ในทิศทางที่บวกมากยิ่งขึ้นแต่มันจะต้องผ่านช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนี้ไปก่อนผมถึงบอกว่ารอสิ้นเดือนนี้แล้วค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานจะดีที่สุดแต่อาชีพที่ยังคงเสมอต้นเสมอปลายและก็มีโอกาสที่จะขยับเติบโตขึ้นคือเครื่องประดับอาหารการกินร้านซ่อมรถหรือคนที่ค้าของเก่า ค่อนข้างที่จะไปได้ในทิศทางที่ดีลักษณะเป็นแบบนี้แต่ไม่เหมาะกับการลงทุนด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีมังกรอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเพิ่มเติมนับจากนี้ไปนะครับรอให้ผ่านช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ไปก่อนค่อยว่ากันเป็นแบบนี้เรื่องของการงานเอาพอสังเขปแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินคนราศีมังกรในรอบปักนี้ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์รับโชคอยู่พอสมควรแต่การทำธุรกรรมทางการเงินของคนราศีมังกรค่อนข้างที่จะติดขัดล่าช้าด้วยเพราะว่าหนึ่งเจ้าชะตาเครดิตทางการเงินอาจจะไม่ค่อยจะสู้ดียังจะต้องหาคนมาค้ำประกันหรือต้องหาคนมากู้เพิ่มกู้ร่วมด้วยจึงจะผ่านพ้นได้ด้วยดีลักษณะเป็นแบบนี้ใครที่กำลังอยากจะไปซื้อรถซื้อบ้านคนราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ไม่ควรยื่นเอกสารเพราะมักจะติดขัดไม่ค่อยราบรื่นแต่ดวงการเงินที่ผมจัดให้อยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ห้าด้วยเพราะดวงคนราศีมังกรมีเรื่องราวของโชคลาภแวะเวียนมาหาอันเกิดขึ้นจากบุญเก่าบารมีเดิมที่คนราศีมังกรจะพึงได้รับในรอบปักนี้แต่ไม่ได้เหมาะเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำธุรกรรมทางการเงินเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าดวงการเงินคนราศีมังกรดีเกิดขึ้นเพราะเรื่องของโชคลาภการเงินได้มาจากฟากฟ้าได้มาจากบุญเก่าบารมีเดิมส่งเสริมแต่การทำธุรกรรมทางการเงินคนราศีมังกรอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนัก แล้วแถมยังคนราศีมังกรในกรณีถ้าจะไปขอเงินหรือไปกู้เงินมีเรื่องที่จะต้องเสียบางสิ่งบางอย่างก่อนแล้วจึงจะได้เงินจำนวนนั้นกลับมาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจึงจะอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ห้าแต่ข้อดีคนราศีมังกรในรอบนี้ก็คือถ้าได้เราจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่เวลาที่เสียก็จะเสียก้อนใหญ่เช่นเดียวกันหรือใครที่กำลังต้องการเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อมาทำอะไรสักอย่างลงทุนนู่นนี่นั่นก็ตามคุณมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนแต่มันจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรพึงตรึกตรองแล้วก็ตรองดูให้ดีๆนะครับเรื่องของการเงิน แต่คนราศีมังกรในช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคมมีดวงดีที่จะได้รับโชคลาภได้โอกาสดีๆเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่และที่สำคัญที่สุดคนราศีมังกรหากแม้นทำบุญถูกที่แล้วก็ซื้อกับคนที่ถูกจริตนิสัยกับเราหรือดาวคู่มิตรของเราแล้วมีการกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามแบบที่ผมบอกแนะนำไปโอกาสที่คนราศีมังกรจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีครับ หลังจากที่เรามองเรื่องของการงานการเงินอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่างของคนราศีมังกรผ่านหมดไปคราวนี้ก็มาว่ากันว่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้คนราศีมังกรเนี่ยมีทิศนำโชคแบบไหนดาวคู่มิตรเป็นอย่างไรเลขนำโชคมีอะไรบ้างนะครับรวมถึง บุญกุศลที่ควรทำแต่ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องของทิศนำโชคหรือว่าดาวคู่มิตรผมจะแนะนำเรื่องของบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ คนราศีมังกรในรอบปักนี้เนี่ยควรเน้นการสร้างบุญด้วยการทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุของตัวเองก่อนนะครับรวมถึงการบริจาคปัจจัยช่วยเหลือคนพิการหูหนวกตาบอดนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานยาบวกผ้าไตรจีวรรวมถึงพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดของตัวเราเอง บริจาคปัจจัยร่วมสร้างโรงพยาบาลหรือจะเป็นการสร้างสถูปเจดีย์โบสถ์วิหารศาลาก็ได้หรือจะเป็นกำแพงวัดก็ได้เช่นเดียวกันรวมถึงซุ้มประตูก็ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดคนราศีมังกรเองหากแม้นมีโอกาสได้เดินทางไปวัดวารามไปทำบุญสุนทานแล้วอย่าลืมทำบุญเททองหล่อพระด้วยนะครับยิ่งถ้าใครที่โชคดีมีโอกาสได้ทำบุญเททองหล่อพระเป็นพระปางประจำวันเกิดของตัวเองด้วยแล้วผมบอกได้เลยว่างานนี้มีเฮงมีเฮแน่นอนนะครับ สำหรับเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบปักนี้หลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายคนราศีมังกรเนี่ยมักจะมีดวงชะตาผูกแน่นอยู่กับดาวเสาร์เป็นเกณฑ์ผมจึงแนะนำให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางฝั่งของฮินดูหรือว่าศาสนาพราหมณ์เป็นหลักนะครับก็คือหนึ่งพระนารายณ์สองพระไพรวะแล้วก็สามพระไพรวี พระการีพระหนุมานหรือจะเป็นพระสนิเทพหรือที่เราเรียกกันว่า เทพพระเสาเทวานั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือองค์พระพิฆเนศครับในกรณีถ้าเราไม่ได้ไปวัดแขกสีลมจะมีแต่ถ้าใครที่อยู่แถบๆวัดโพรงอากาศก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาเหล่านั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าคนที่อยู่ในราศีมังกรเดินทางไปวัดแขกลำบากก็สามารถที่จะไปวัดต่างๆทางพุทธศาสนาได้ดังนี้ครับก็คือวัดพระนันเชิงอยุธยาหลวงพ่อโตวัดม่วงวัดโพชัยก็คือหลวงพ่อพระไสยแล้วก็หลวงพ่อโสธรรวมถึงวัดพระพุทธชินราชด้วยนะครับใครอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนก็แวะเข้าไปทำบุญสักการะบูชาได้เลยนะครับ หลังจากที่เรามองเรื่องของบุญกุศลกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อสักครู่นี้แล้ว คราวนี้เรามาดูว่าคนราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นอย่างไร คนราศีมังกรมีทิศนำโชคก็คือทิศตะวันตกในรอบปักนี้นะครับ สีเป็นมงคลก็คือสีทองสีฟ้าและสีขาว ส่วนดาวคู่มิตรคนราศีมังกรเป็นผู้หญิงผิวขาวบอบบางอายุไม่เกินสี่สิบปีในกรณีถ้าเราเจอผู้หญิงที่เป็นคนพิการทางสายตาด้วยจะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้คนราศีมังกรโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภมากยิ่งขึ้นนะครับสำคัญต้องดูด้วยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้มาจากทางทิศตะวันตกหรือไม่อย่างไรและที่สำคัญที่สุดควรจะเน้นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับมีแผงลอตเตอรี่หรือเดินมาจากทางทิศตะวันตกหรือไม่อย่างไรเพราะเขาเป็นทิศที่เป็นมงคลกับเราเวลาเราจะไปเสี่ยงโชคแล้วเจอผู้หญิงคนแบบนี้เราก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะครับแต่ถ้าในกรณีเราจะซื้อแผงประจำนะครับเราสามารถที่จะซื้อได้ทางทิศตะวันตกและก็ทิศใต้เป็นหลักนะครับแต่ที่สำคัญผมอยากจะเน้นนิดหนึ่งก็คือว่าคนราศีมังกรในรอบปักนี้เวลาเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เน้นให้ซื้อกับคนพิการทางสายตาแล้วถ้าเป็นผู้หญิงอายุประมาณไม่เกินสี่สิบปีรูปร่างบอบบางผิวขาวอย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่จะยิ่งส่งผลให้คนราศีมังกรมีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นเป็นแบบนี้ครับ สำหรับเลขนำโชคของคนราศีมังกรในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าตัวดังนี้ก็คือเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดเลขศูนย์แล้วก็เลขสองนะครับสำหรับวันที่ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่ง เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีและ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสำหรับช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาที สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีและเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับเป็นแบบนี้ สถานที่ที่อันเป็นมงคลของคนราศีมังกรมีดังนี้ก็คือหนึ่งหน้าร้านทองหน้าแบงค์หน้าธนาคารสองตลาดนัดตลาด ทั่วๆไปแต่เน้นโซนอาหารเป็นหลักรวมถึงวัดวาอารามที่เราเดินทางไปทำบุญสุนทานแต่ถ้าเป็นวัดวาอารามผมเน้นสองทิศก็คือทิศตะวันตกและก็ทิศใต้สองทิศนี้เป็นทิศที่คนราศีมังกรเวลาได้ไปทำบุญกุศลแล้วสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ไปวัดทั้งสองทิศนี้เราไปอยุธยาไปอ่างทองไปสิงห์บุรีเราก็ควรที่จะดูว่าหากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยภายในสถานที่ตรงนั้นควรจะเน้นดูดาวคู่มิตรก็คือผู้หญิงผิวขาวรูปร่างบอบบางอายุไม่เกินสี่สิบปียิ่งถ้าเป็นคนพิการทางสายตาจะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้คนราศีมังกรมีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเหล่านี้เป็นดวงชะตาแบบรวมๆให้กับคนราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ห้าประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีมังกรแล้วอยากจะตรวจดวงชะตาของตัวเองแบบของตัวเราคนเดียวเลยโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ เอาละครับกับราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ห้าประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมกับผมหมอกิตโชลี่ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ